ราชวิทยาลัยจุลาภรณ์จัดกิจกรรมเทิดพระเกียตรติจัก,กรวาลแห่งน้ำพระไทยเจ้าฟ้าจุลาภรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระรีสว่างควัตวรรคติยราชนาวี4กระกฎาคม2518ณอาคารกรมพระรีสว่างควัตโรงพยาบาลจุลาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุลาภรจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลและกิจกรรมเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติศาสตราจารย์ด็อเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาภรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควรัฐวรัคติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุลาภรทรงเจริญพระชนสาว8ปีโดยมีสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และดรถากูลพาณิชย์รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุลาภรณ์เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากรราชวิทยาลัยจุลาภรณ์ข้าราชการบุคลากรจากหน่วยงานสถาบันพาคีคเครือข่ายและประชาชนเข้าร่วมพิธีณนะชั้น6อาคารกรมพระศรีสว่างควั์โรงพยาบาลจุลาภรณ์ราชวิทยาลัยจุลาภรณ์ เราทราบนะครับวันนี้คือวันที่4กรกฎาคมพุทธศักราช2568วันที่4กรกฎาคมเนี่ยคือวันประสูตนของสมเด็จพระเจ้านาองางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรรัชยลักษณ์อัคลาลาร 2, คาราชกมารีกรมศีษสองวัดบวรคัตยราชนารีนะครับคือและก็เป็นปีที่พระองค์ท่านครบรอบ68พรรษานะครับเพราะฉะนั้นของสถาบันของเราเนี่ยทางผู้ที่ มาร่วมให้สัมภาษณ์วันนี้เราก็ได้ทํางานอยู่ในองค์กรต่างๆซึ่งเป็นการสืบพระบริธานที่พระองค์ท่านทรงมีพระบรมนิธานที่จะตั้งหน่วยงานรวมทั้งเป็นสถาบันทางการแพทย์ทางการศึกษานะครับทีไ่ได้ช่วยเหลือประชาชนลงไปถึงรากยา่าลงไปได้ทั่วประเทศนะครับก็อันนี้อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยการจัดงานในวันนี้ เราก็มีการยังไม่อยากจะเรียกว่าระดมนะครับแต่ว่าได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายมาตั้งแต่เช้านะครับจะเห็นว่ามีผู้ที่เข้ามาถวายดอกไม้ถวายพระพรในในวันประสูติเป็นจำนวนมากมายนะครับแล้วก็มีการบร,บริการบริจาคโลหิตซึ่งที่ทราบมาเนี่ยมีคนมาร,ร่วมบริจาคล้นหลามน,นะครับเกิน300คนแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเนี่ย มาตั้งร้านนะครับมาเพื่อจะเรียก <_ d ata> เพื่อจะเรียกความาทั้งขายของด้วยนะครับทั้งบริจาคด้วยก็ทั้งหมดเนี่ยเป้าประสงค์ก็คือเพื่อจะได้มีเงินเอามาเสริมต่อในการที่เราจะส่งเสริมพัฒนิพาน,น,น,นธานให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นต่อๆไปนะครับผมขอสรุปแค่นี้ก่อนนะครับที่จะได้ และเดี๋ยวจะได้กลับไปอีกรอบหนึ่งถ้าจะเป็นครับเชิญครับในส่วนของยามะเร็งมุ่งเป้าอินคลาลิป100มิลลิกรัมที่เราได้รับทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเมื่อวันที่20พฤษภาคม2568ที่ผ่านมานะคะต้องนําเรียนว่ายามเร็งมุ่งเป้าตัวแรกที่สามารถผลิตขึ้นได้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นยาที่ถูกผลิตจากโรงงานผลิตเภสัช เป็นเอสัจพันธ์ในพระดาริซึ่งเป็นพระ นยโยบายของพระองค์ท่านที่อยากให้มีโรงงานนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะจากการที่ทางโรงงานเนี่ยสามารถผลิตยามุ่งเป้าจนกระทั่งสามารถขึ้นทะเบียนได้เป็นครั้งแรกในประเทศเนี่ยต้องถือเป็นความสําเร็จนะคะของทางโรงงานและก็ถือเป็นความสําเร็จของประเทศไทยที่สามารถที่จะสร้างโรงงานที่สามารถสร้างผลิตยามะเร็งเพราะว่าโรงงานที่ผลิตยามะเร็งชนิดเม็ดเนี่ยคะ่ะจะไม่เหมือนคือ คือคุณสมบัติของโรงงานหรือการออกแบบเนี่ยจะแตกต่างจากโรงงานผลิตยาเม็ดอื่นๆนะคะคือมันจะต้องมีการควบคุมคุณภาพควบคุมความปลอดภัยของการของกระบวนการทั้งหมดในในโรงงานเนี่ยที่เป็นพิเศษดังนั้นจึงถือว่าเราเป็นโรงงานที่ผลิตยามะเร็งได้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะคะซึ่งการผลิตยาในครั้งนี้เนี่ย ต้องถือว่าเป็นเพราะาพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของพระองค์ท่านและพระบารมีของพระองค์ท่านที่ทําให้การผลิตยาเนี่ยสำเร็จลุล่วงลงได้ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อประชาชนที่เป็นมะเร็งคนไข้ที่เป็นมะเร็งเพราะว่าจะสามารถเข้าถึงยาได้ในราคาที่ถูกกว่ายานาเข้าค่ะและก็เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศในเรื่องยาอีกด้านหนึ่ง สำหรับยายามะเร็งยาเมื่อป้าวันนี้นะคะอยู่อิมพ์คลาดิส100มิลลิกรัมค่ะสามารถารักษาโรคได้หลายประเภทนะคะได้แก่กลุ่โลมโรคเะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังหรือเรียกว่า CML นะคะสองก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลันชนิดที่ตีลาเดียเปียเป็นบวกสามก็คือเป็นมมเร็งเนื้อเยื่อกระมเนื้อค่ะหรือว่าเราเรียกกันว่าเมเร็งจีสนะคะและสี่ก็คือเมเร็งผิวหนังชนิดที่หาย,ยากะคะ่ะ ครับสำหรับเรื่องการผลิตยารักษาโรคมะเร็งนะครับในปัจจุบันนี้ครับมีโรงงานผลิตเภสัชพันธ์ในพัฒนบุรีเพียงแห่งเดียวนะครับที่สามารถผลิตยารักษาโรคมะเร็งมุ่งเป้าชนิดเมทได้นะครับโดยการดําเนินการของโรงงานเนี่ยไม่เพียงแต่การผลิตยาครับแต่ว่าเป็นการผลิตองค์ความรู้แล้วก็บุคลากรเข้ามาเสริมทับให้กับวงการอุตสาหกรรมทางยานะครับเพื่อที่จะได้ส่งทอดความรู้นี้ครับต่อไปเพื่อให้ อุตสาหกรรมยาของเราครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถผลิตยาที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีอันตรายพวกนี้นะครับให้สามารถนํามาใช้ได้อ,อย่างปลอดภัยนะครับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุลาพรนะเป็นรางวัลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแต่สมเด็จเจ้าสม,สมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวัลัยลักษณราราชกุมารีกรมพระศรีสว,วัสดิ์พรวรขติรตราชนารีเนี่ยนะคะด้วยสำนึกในพระกรุณาธิมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์ความรู้นะคะจากการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อที่จะช่วยเหลือในการดูแลรักษาพัฒนาคุณภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะคะในประเทศนี้ ด้วยสำนึกในพระ,พระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวแล้วเนี่ยสภาราชพิทาลัยจุลาภรณ์จึงได้เ,เสนอเพื่อจัดตั้งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุลาภรณ์ขึ้นเพื่อที่จะพิจารณาให้แก่นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์แพทย์หรือผู้ที่มีความรู้ในการค้นศึกษาค้นคว้าวิจัยที่นำผลมาใช้ในการ พัฒนาการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะคะประสบความสําเร็จเกิดประโยชน์แก่มนุษยชาติเพราะฉะนั้นรางวัลน,นี้จึงจัดขึ้นเพื่อที่จะเสริมพระเกียรติในวาระกาสที่อ,องค์ประธานราชาวิชาลายัยคือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวาลัยรักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรวรขัติยราชนารีเนี่ยมีอายุ6 5พรษาเมื่อปี2565 ด้วยสำนึกนี้เนี่ยสภาราชชุติล,ลัยจึงเสนอการจัดตั้งให้มีรางวัลน,นี้เนี่ยขึ้นเพื่อพิจารณาให้แก่บุคคลที่มีคุณสมบัติดังกล่าวจากทั่วโลกเป็นรางวัลระดับนานาชาติซึ่งพิจารณาปีละหนึ่งรางวัลน,นะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลเนี่ยก็จะได้รับเงิน50,000ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งโลกประกาศเกียรติคุณด้วยนะคะดังนั้น ในการดําเนินการเนี่ยเพิ่งจะดําเนินการเป็นปีที่สองดำเนินการเมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อในปีแรกเนี่ยเป็นรางวัลประจําปีพุทธศักราช2566แล้วก็สําหรับแล้วก็พิธีเนี่ยได้จัดขึ้นเมื่อปี2567เมื่อปีที่ผ่านมารางวัลที่ในปีนี้เนี่ยเป็นรางวัลประจําปี2567ค่ะนะคะซึ่งจะจัด พิธีพระราชทานรางวัลขึ้นเนี่ยในวันที่วันพฤหัสบดีที่17กรกฎาคมนี้นะคะที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นห้องบอลรูม A นะคะชั้นสีของโรงแรมแล้วก็ในพิธีเดียวกันนี้เนี่ยก็จะมอะีองค์ประธานเนี่ยก็จะมีพระราชดำรัสเปิดประชุมวิชาการด้วยเพื่อที่จะเผยแพร่แต่วิชาการให้แก่ผู้ที่ได้ มามามาเฝ้าแล้วก็ร่วมพิธีในพิธีพระราชทานรางวัลน,นั้นนะคะแล้วก็ท่านผู้ได้รับพระราชทานรางวัลจะมีประทักถาพิเศษให้แก่ผู้ที่มาเฝ้าเนี่ยได้รับฟังด้วยนะคะเป็นความรู้ในเรื่องที่ตัวท่านเองได้ค้นพบคือเกี่ยวกับเรื่องยาและเรื่องของการการการใช้ยาในการรักษาโรคมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งก็ ในวันเดียวกันนั้นเนี่ยหลังจากพิธีพระราชทานรางวัลแล้วพิธีพระราชทานและพิธพีมีพระราชดำรัสเปิดประชุมวิชาการแล้วเนี่ยผู้ดได้รับพระราชทานรางวัลจะมีปาฐกถาพิเศษและพระองค์ท่านจะประทับรับฟังปาฐกถานั้นด้วยนะคะส่วนเมื่อเมื่อเสด็จกลับเนี่ยกรรมการมูลและที่รางวัลเนี่ยนะคะก็จะจัดเลี้ยง เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลด้วยแล้วการประชุมวิชาการที่จะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกวันหน,หนึ่งวันเต็มนะคะเป็นประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในโรงแรมที่โรงแรมอัศวินเช่นเดียวกัน,นะคะ่ะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญท่านสื่อมวลชนนะคะที่จะโอเคมามาถ่ายทอดเพราะว่า รางวันนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ใหญ่ก็คือนอกจากเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านแล้วเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเผยแพร่ความรู้เรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบในการปฏิบัติตนความรู้ในการที่จะป้องกันความรู้ในการที่จะต้องอช่วยเหลือตัวเองคือการที่จะต้องอค้นหาคือะ ก็เรียกว่า,าให้รู้ตัวว่าตัวจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อจะให้รู้ว่าตัวเองมีมเ,เป็นมาเรงหรือเปล่าหรือว่ามีอาการที่ต้องวิ่งไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็จึงสื่อมวลชนก็มีส่วนมากนะคะในการที่จะช่วยให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีความรู้มากขึ้นในเรื่องของมะเร็งแล้วก็การป้องกันการปฏิบัติตนที่ถูกต้องะคะ่ะงานวันนี้นะครับเรา อย่างที่ท่านทราบได้เข้าร่วมคือเรามีการประกาศรางวัลนะครับเมื่อกี้ก็คือรางวัลระดับนานาชาตินะครับทีนี้ที่เราได้ประกาศเป็นปิดท้ายรายการเนี่ยก็คือเป็นรางวัลภายในของเราเองนะครับทางราชบิดาจุฬาภรณ์เราได้รับความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะคัดเลือกโรงพยาบาลที่สมควรได้รับรางวัลสีสว่างขวัต ประจำปีนี้นะครับ2,568ซึ่งเราได้คัดออกมา4 4โรงพยาบาลและสํนักสาธารณาสุขนะครับคือ4ระดับเนี่ยระดับแรกจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ซึ่งท่านก็ทราบแล้วที่ประกาศมาเมื่อกี้ว่าว่าใครได้รับนะครับซึ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะครับมีเตียงทั้งหมดเนี่ยเกือบ8 0 0เตียงนะครับ ก็นึกภาพออกว่าเป็นโรงพยาบาลขยัยใหญ่มากแล้วเราก็มีโรงพยาบาลระดับรองรองลงมานะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่ล่างสุดก็คือโรงพยาบาลตำบลน,นะครับซึ่งเราได้ขยายออกมาให้ถึงระดับตำบลเนี่ยเพื่อจะให้เป็นที่เข้าใจเป็นที่ตื่นตัวของทุกสังคมนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะระดับจังหวัดนะครับแม้แต่พวกชาวบ้านชาวนาชาวไร่ที่อยู่ในต่าง ในถิ่นธุรกันดารเนี่ยก็จะได้สามารถรับการรักษาได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพระปณิธานขององค์ประธานของเราก็คือาศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้านนางนางเธอเจ้าพระจุรพรหวไยรักษ์อัครา,ราชมารีกรมศรีสว่างวัฒ์วรคัตยาราชนาวีนะครับที่ท่านทรงมีพระปณิธานที่จะให้การสาธารณสุขให้การแพทย์ ให้สุขภาพดีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในระดับประเทศระดับจังหวัดเท่านั้นแต่ท่านต้องการลงไปถึงทุกทุกคนนะครับโดยเฉพาะพวกที่ได้โอกาสนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคำขวัญของเรานะครับก็คือว่าเป็นเลือดเพื่อทุกชีวิตนะครับชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ในชนบทก็สมควรที่จะได้รับ การดูแลรักษาทางด้านสาธารณสุขทางด้านการแพทย์ได้อย่างทัดเทียมกันนะครับเมตานิวครบจบทุกข่าว